เฮ้ยดืดสวัสดีนะครับคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้นั้นผมตื่นเต้นมากๆ เพราะว่าเรานั้นอยู่กันในเกมนี้ กูอยากตายไทคูน เอ๊ะ เดี๋ยวไม่ใช่เหรอ ต้องบอกเลยว่าไม่ใช่นะครับ map ที่เราจะมาอัดในวันนี้ก็คือ Tropical Resort Tycoon map นี้นะครับถือว่าเป็น map แนว tycoon ที่ได้รับความนิยมมาก จริงๆเขาเพิ่งสร้างมาเองนะ แต่ว่ามีคนเล่น 8,000 กว่าคนณตอนนี้นะครับ อาจจะมีหลายคนคิดอย่างนี้ไว้ว่า เอ้ยพี่ มันก็เป็นเกมแนว tycoon สร้างรีสอร์ทธรรมดาไม่ใช่เหรอ มันจะไปดีอะไรวะ เชื่อกูเถอะมันดีกว่าที่คิด แค่เราดูแค่เนี้ยก็รู้แล้วว่า คนสร้างนั้นเขาใส่ใจในรายละเอียดมากแค่ไหน จากปกติก็ผม dropper นะครับ จากเกมแนว tycoon หลายๆเกม คุณผู้ชมแม่งก็เห็นอยู่แล้ว แต่อันนี้ดูเราครับผมใช้แรงงานคนแก่นะครับ ให้หยิบกระเป๋าแล้วก็เอากระเป๋าไปวางตรงนี้ นี่ถือว่า epic มากๆ เกม tycoon ไหนที่มันมีคุณภาพอะแค่เราดูตรง dropper ครับผม แค่นั้นแหละจบละ อันเนี้ยถือว่าเป็นเกมที่ดีมากจริงๆแอนิเมชันสวยนะครับ ซึ่งถือว่าเข้ากับธีมนี้มากๆเนาะเดี๋ยวขอเก็บเงินก่อน แล้วก็ซื้อโต๊ะข้างหน้ามาด้วย นี่ เจ้าคนพวกนี้ก็จะเป็นตัวแทนของ dropper อะไรประมาณนั้นนะครับ ซื้อโต๊ะอีกโต๊ะหนึ่งสุดยอด นี่มัน epic อะไรขนาดนี้ดูดูดูเกมดีขนาดนี้กูต้องสนับสนุนนะครับ เราจะอยู่เฉยๆไม่ได้ เราต้องเอาเงินนั้นไปทิ้งไปขว้างด้วย อย่าพูดว่าไปทิ้งไปขว้าง ต้องพูดว่าช่วยสนับสนุนจะดีกว่า ragdoll mode เพื่ออะไรเนี่ย มันช่วยให้กูแบบมีเงินคูณ2หรือเปล่า อันนี้ไม่รู้ โอ้ god what the oh กูปิด ragdoll mode ได้ไหมอันนี้เกินไปอันนี้เกินไป เพื่ออะไรเนี่ย ซื้อ extra speed นะครับ ทำไมของแต่ละอย่างมันไม่ช่วย tycoon กูมันเติบโตเลยวะ อันต่อไปน่าจะเป็น double cash หรือเปล่า ใช่ double cash โอเค มีนี่แค่อย่างเดียวที่ช่วย สุดยอด เราจำเป็นที่ต้องใช้เงินคูณ2นะครับ แล้วก็เราไม่จำเป็นที่ต้องไปยืนตรงหน้าตู้แล้วมั้ง เพราะว่าเรามี auto collect นะครับ ก็คือมันเก็บให้กูเลยอะไรประมาณนั้น สุดยอดเดี๋ยวซื้อกำแพงก่อน ซื้อกำแพง ซื้อกำแพงตรงนี้ด้วย สิ่งหนึ่งที่ผมชอบนะครับก็คือ map เนี่ยคือเขาจะแยกเว้ย ถ้าเกิดอันไหนที่คุณซื้อเป็นสีแดงอ่ะ มันจะเป็นแบบของตกแต่งเว้ย แต่ถ้าเกิดมันเป็นสีเขียว อันนั้นจะหมายถึงคุณซื้อจำพวก dropper หรือว่าจำพวกของที่มันสร้างเงิน คุณผู้ชายกำลังคุยโทรศัพท์กับใครอยู่อย่างนั้นเหรอ ผมกำลังคุยโทรศัพท์กับแม่ครับ คุณแม่ครับ ลูกชายคุณแม่แอบเอาเงินหนีมาเที่ยวโรงแรมครับผม และนี่ก็ถือว่าเป็นวิธีการต้อนรับแขกที่ดีนะครับ ถ้าเกิดคุณผู้ชมทำงานโรงแรม คุณผู้ชมอย่าลืมที่จะทำแบบนี้กับลูกค้าของคุณผู้ชมเองเว้ย แล้วธุรกิจของคุณผู้ชมมันจะเติบโตแบบก้าวกระโดด แต่เป็นก้าวกระโดดถอยหลังด้วยนะ โอ้ อันนี้สวยไม่เบาเลยนะเนี่ย โอ้โหม่านน้ำตกโคตรเทพอะบอกแล้วเกมนี้นั้นเขาใส่ใจมากๆนะครับเดี๋ยวซื้อไฟก่อนเพราะว่าโรงแรมกูมืดมากไม่ต้องพูดว่ารีสอร์ทซื้อประตูนะครับ แล้วก็มีตรงไหนให้กูแบบ อัปเกรด dropper อีกเปล่าวะ มันไม่มีแล้วอะ แสดงว่าเราต้องซื้อแบบพวกชั้น2อย่างเดียวเลยครับ ซื้อ roof ก็ผมซื้อไฟนะครับแปะไฟเอาไว้ก่อน เฮ้ย มีรถกอล์ฟด้วยเว้ย เยี่ยมเลยกด E โอ้โหขับได้ด้วย โว้ว้าว เราสามารถขับรถกอล์ฟเราไปทั่วรีสอร์ทได้เลยเว้ย เดี๋ยวตรงนี้มันเป็นที่ไหน ฮัลโหล ให้เราขยายเกาะก็ได้เหรอ ลองกดซื้อที่ขยายเกาะดูอู้แจ่มซื้อถนนด้วยว้าว กูว่ารีสอร์ทกูจะต้องใหญ่แน่ๆเลยว่ะ Warehouse Wall โอ้โหกูซื้อทางเข้า ซื้อประตู ซื้อ roof จัดไปซื้อไฟ ซื้อของตกแต่ง เกมนี้ของถือว่าไม่แพงนะครับ นี่กูยังไม่ได้เติมเลยนะซื้อ freezer เป็นแบบ ตู้เย็นอย่างนั้นเหรอ ห้องแช่แข็งนะครับเอาไว้ทำกับข้าวให้แขกกินนี่ครับผมปลาแช่แข็งพวกนี้นะครับติดบาโลน่าไวรัสมาเดี๋ยวจะต้องเอามาทำให้แขกกินสุดยอดโรงแรมกูจะได้มีชื่อเสียง นี่ไง สุดยอดเลยตรงนี้เป็น dropper แล้วโอ้โหแอนิเมชันการคัดปลาสุดยอดมาก เยี่ยมเลยเยี่ยมเลย เดี๋ยวต้องซื้อเอาไว้ซื้อเอาไว้นะครับแม่งโคตรเจ๋งอ่ะกูชอบว่ะดูดิ พนักงานพวกนี้ก็คือกรุณาใส่แมสด้วยนะปลาพวกนี้ติดบาโลน่ามา <laughs> พวกคุณอย่าลืมใส่แมสด้วยนะเดี๋ยวจะต้องเอาปลาพวกนี้ไปทำกับข้าวให้แขกกินด้วยล่ะว้าวโอเคจัดไปอันนี้ กูเปิดอาชีพเป็นเคอรี่เหรอหรือว่าอะไรเนี่ย Buy Packaging Station โอเคโอเค ตรงนี้มีที่ส่งของอะไรด้วยนะครับ ผมคิดว่าเกมนี้นั้นมีดีหลายอย่างนะเว้ยแต่ว่าสิ่งที่เกมนี้นั้นขาดไปก็คือดาบเว้ยเกมในไทคูนส่วนใหญ่มันจะต้องมีดาบแล้วก็ฆ่าฟันแกงกันอย่างเมามันนะครับแต่ว่าอันนี้ไม่มีว่ะ Buy Trim อันนี้คืออะไรเนี่ย Buy Dock โอ้โห มีอ่าวอะไรแบบนี้ด้วยเหรอวะ กูว่ามันจะต้องมีเรืออย่างแน่นอนเลยว่ะดูดิครับคุณผู้ชมตรงนี้มีสนามบินด้วยเหรอผมคิดว่าเราจำเป็นที่ต้องซื้อท่าเรือด้วยหรือเปล่าเนี่ย เผื่อว่าเรานั้น อยากจะออกไปนอกเกาะนะครับดูดิ
สปีดโบ๊ทในราคา60,000
หรือถ้าคุณผู้ชมไม่อยากรอนะครับอันนี้จะง่ายมากๆโอ้ god เงิน500,000มาจากไหนแม่เจ้า จู่ๆบ้านนี้ก็รวยขึ้นมาเลยเอาล่ะเดี๋ยวซื้อตรงนี้ด้วย ผมว่าที่ทำเงินตรงนี้ของผมน่าจะหมดแล้วโอเคไม่น่าจะมีอะไรให้เราซื้อแล้วนะครับ แต่สิ่งที่ผมต้องซื้อเนี่ยก็คือสปีดโบ๊ทก่อนเลยแป๊บหนึ่งเดี๋ยวซื้อที่ตกแต่งก่อน เพิ่มความสวยงามซื้อสปีดโบ๊ทเยี่ยม นี่ อันนี้ผมขับมายังสนามบินหรือเปล่า เพราะว่าผมเห็นมันเป็นรูปเครื่องบินอยู่ตรงนี้ ผมว่าน่าจะใช่ มันน่าจะเป็นที่ให้เราซื้อเครื่องบิน เพราะว่าตรงนี้มันเป็นลานเครื่องบิน แต่กูไม่เห็นเครื่องบิน แม้แต่น้อย แล้วกูมาที่นี่ทำไมวะเนี่ย ตรงนี้มีใครอยู่ไหม ไม่มีใครอยู่เลย แย่จัง ฮัลโหล มีคนอยู่ไหม ไม่มี ไม่มีใครอยู่เลย เอาล่ะ เดี๋ยวเราจะไปเกาะตรงนี้เป็นเกาะต่อไปเว้ย ถ้าเราไปเกาะตรงนี้เสร็จนะครับ เดี๋ยวจะไปเกาะที่มันเป็นรูปหัวกะโหลกตรงนี้ อาจจะเป็นเกาะโจรสลัดก็ได้ ตรงที่มันเป็นรูปหัวกะโหลกอะ่ะ โอ้ เกาะอะไรของมึงเนี่ย เกาะ obby ดูดิ มี obby กูเลือกเล่นด้วย What do you mean โอ้โห เหมือนเขายังทำไม่เสร็จด้วยนะเนี่ย lava block ของแกไม่มีผลกับกูเลย ผมว่าเขายังทำยังไม่เสร็จแน่เลยคุณผู้ชม ใช่ไหม ถ้าเกิดตรงนี้ทำไม่เสร็จนะครับ ผมคิดว่าเกาะกะโหลกนี่ก็น่าจะทำไม่เสร็จด้วยเหมือนกัน เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมึงกลับไปตรงที่เกาะบ้านเกิดมึงเถอะ ไปอัปเกรดรีสอร์ทของมึงให้เสร็จก่อน Fun Park วู้ฮู้ เอาล่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมเดินทัวร์สวนสาธารณะนิดนึงนะครับ นี่ กูนั้นเสียเงินแพงมากๆในการสร้างสวนสาธารณะพวกนี้ และของเกือบทุกอย่างเนี่ย ผมคิดว่ามันใช้ได้จริงนะ ยกเว้นอันนี้ อันนี้ใช้ไม่ได้จริง แต่เราจะสามารถไปนั่งคุยกับคนอื่นก็ได้ดูนะ นี่ โอ้โคตรโรแมนติกเลยฮะผมเป็นเจ้าของรีสอร์ทนะเว้ย สนใจผมหน่อย รีสอร์ทมึงกระจอกมาก กูให้มึงแค่1 ดาว ว่าไงนะตะกี้คุณพูดว่ายังไง เฮ้ยเดี๋ยวนะ ผมสามารถซื้อเครื่องบินได้แล้วเหรอตะกี้นี้ผมซื้อเครื่องบินส่วนตัวนะคุณผู้ชม เป็นเครื่องบินแบบเล็กๆนี่เอง เอาล่ะ กด E สุดยอด ในขอดูวิธีการบังคับหน่อย W A S D E กับ Q up and down จัดไป E กด E ดิ E โอเค มึงไม่ยอมขึ้น โอเค อย่างนี้กูตาย เยี่ยมเลย เยี่ยมเลย เดี๋ยวค่อยมาใหม่ เดี๋ยวค่อยมาใหม่ รอก่อนนะ เดี๋ยวซื้อ Airport Hangar ตรงนี้เอาไว้ โอ้โห private jet ราคา1 ล้าน อันนี้ไม่ไหวว่ะ ไม่กอดแพงมาก อันนี้ fighter jet ต้องใช้ Robux ในการซื้อ โอเค กูยอมจ่าย มูลค่ารีสอร์ทกูต้องเพิ่มขึ้นสูงแน่นอน โอ้โห พี่มึงเหอะ อันนี้มันเอาไว้ถล่มรีสอร์ทคนอื่นหรือไงวะ เดี๋ยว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 รอก่อน เดี๋ยวรอก่อน <laughs> ผมคิดว่าอันนี้น่าสนใจ อันนี้น่าสนใจ กด respawn มา เดี๋ยวผมจะลองขับดูนะครับ เผื่อว่ากูนั้นสามารถยิงจรวดใส่รีสอร์ทคนอื่นได้ แล้วจะได้เหลือแค่รีสอร์ทกูคนเดียวอยู่เนาะ God มึงก็บังคับยากอะ่ะ โอ้โห บินได้ epic มาก โอ้โห ตีลังกา โอ้โห กูแม่งบินยากชิบหาย ไอ้เครื่องหานี่มันเร็วด้วยอะคุณผู้ชม เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยๆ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  please please ค่อยๆค่อยๆค่อยๆ <sighs> แป๊บนึงนะ ปุ่มยิงจรวดกดตัวไหนวะ ผมว่าเครื่องบินลำนี้ยิงจรวดไม่ได้นะครับ ไม่มันเลยว่ะ เฮ้ยมึงค่อยๆขึ้นดิเว้ย ส่วนตรงนี้เป็นรันเวย์นะครับ ที่จะให้เรามาลงจอดไม่เอา เราจะบินไปที่รีสอร์ทคนอื่น แล้วก็ใช้เครื่องบินนี้ พุ่งตรงไปยังตึกเขาระเบิดอึ่งตาย เป็นคามิคาเซ่ ไม่ใช่ แล้วอย่างนั้นมันจะมีจรวดไว้ทำไมวะ ใช่ไหม คุณผู้ชมจริงๆเกมนี้เขาควรที่จะเพิ่มจรวดเข้ามานะครับ เพื่อที่เรานั้นจะได้สามารถทำลายคนอื่นได้เนาะ เนี่ยเป้าหมายหลักของกูเลยก็คือแบบ พุ่งดิ่งเนี้ยผมพุ่งตรงไปยังรีสอร์ทตรงนี้เลย จะได้ระเบิดอึ่งครั้งเดียวตาย ไปโลดว้าวโอ้ god เอาละครับคุณผู้ชมตอนนี้นั้นผมเล่นไปเกือบชั่วโมงหนึ่งแล้วนะครับ ปรากฏว่ากูนั้นยังสร้างไม่ไปถึงไหนเลยเว้ย เกมนี้นั้นเขามีหลายอย่างให้เราสร้างเยอะมาก เยอะสุดๆ เยอะจนกูยอมแพ้ เหมือนกับว่าออกแบบมาปุ๊บนี่มึงนั่งเล่นไปเลยประมาณ 3 เดือน คุณดูมูลค่าทางทรัพย์สินของผมนะครับ มีแค่ 2 ล้าน เจ้าหมอนี่ 17 ล้าน และเราก็ยังไม่รู้นะครับว่าไอ้17 ล้านเนี่ยมันทั้งหมดแล้วหรือยัง ผมคิดว่ามันยังไม่ทั้งหมดหรอก มันยังมีให้เราซื้ออีกเยอะนะ แต่กูยังอยู่ที่ 2 ล้าน ห้องนอนกูก็ยังสร้างไม่เสร็จ กูยอมแพ้ สำหรับคุณผู้ชมคนไหนนะครับที่ต้องการหาเกมแนวไทคูนเล่นยาวๆเว้ย ผมรีวิวให้คุณผู้ชมดูแค่นี้ ให้คุณผู้ชมนั้นไปเลือกตัดสินใจเอาเลย